ไอ้ว่าข้าวอ่ะข้าวสุกไม่โทก็เป็นข่าวดิข่าวข้าวไม่เอกไม่ใช่ไม่โทผักที่เอก อ่ะเมนูต่อไปเลยอะไร กะเพรากุ้งไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่ถั่วงอกไม่ใส่กุ้งไม่ใส่กะเพราไข่ดาวสุกนิดเดียวมีเดียมแรได้
เดี๋ยวเฮียใครด่าหนูอะ
ตอนนี้หมดเหลือส้นตีน
เมนูต่อไป
งูอมไข่ งูอมไข่งูอมไข่
อีกแล้วเหรอตั้งแต่ดังนี่มันสั่งไปกันอย่างเดียว
งูอมไข่
กลัวทำไม่อร่อยหรือไง
ไอ้แกใครวะโอ้นี่ทาเหรอได้
อารามสงซ่อน
เชฟเมนูต่อไป
หนังหมา
ทอดน้ำปลา
หนังหมา
ทอดน้ำปลาทอดน้ำปลาทอดน้ำปลาอีกแล้วเหรอไม่ไหวแล้วเว้ย
สงสารเชฟเขานะครับ
ใครจะไปทนไหววะฮะ เหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็หิวเราสั่งกันอยู่ได้เมนูน้ำเนี่ยมันหอม มันหิว
ที่ต้องโมโหขนาดเนี้ยก็เพราะน้ำหยด
ม่วง
หอม
อืมที่แต่